ตอนนี้พี่หนูเวลกำลัง sound check พี่น้องครับ กำลัง sound check นะครับผม เดี๋ยวให้พี่น้องฟังเสียงสดๆนะฮะนะพี่น้องเด้อ
มีงานเข้ามีงานเข้ามีงานเข้า มีงานเข้ามีงานเข้ามีงานเข้าเสียงใจเรากระซิบมาว่ามี งาน ตั้งแต่วันแรกพบกับตาเธอใจละเมอเจอแล้วมันไปสงัน ต้องความรักเริ่มจะปาอย่างทันควัน นี่คือหน้าจอใหญ่ใจ มีงานเข้ามีงานเข้ามีงานเข้า มีงานเข้ามีงานเข้ามีงานเข้าเสียงใจเราไม่ต้องเหงาอีกต่อไป ไม่ต้องไปดูหนังอย่างวังเวงไม่ต้องนั่งฟังเพลงอย่างเดียวดายไม่ต้องบินไปทะเลเดินไปทางไม่ต้องเข้าให้เธอก็ได้ มีงานเข้ามีงานเข้ามีงานเข้า มีงานเข้ามีงานเข้ามีงานเข้าหัวใจเราก็ไม่ไม่มีงานทำ
ตอนนี้ทีมฟอร์เสิร์ฟมาแล้วพี่น้อง ทีมฟอร์เสิร์ฟมาออกมารำถวายแล้วนะครับผม
ตื่นขึ้นมาเป็นจังหวะคิดถึง แค่นิดหนึ่งยังได้เห็นเป็นสุขล้ำบ่ายปล่อยๆแล้วใจลอยเป็นประจำบอกบางครั้งใจก็ได้ให้แอบฟัง
ตอนนี้ทีมฟอร์เสิร์ฟมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งทีมฟอร์เสิร์ฟนะครับ
ลาขอลาก่อนขอลาก่อนนะจากเรา ลาขอลาก่อน
ทีมฟอร์เสิร์ฟมาแล้วนะครับผมเนี่ย ทีมฟอร์เสิร์ฟมาแล้วครับพี่น้องแม่พัดนะครับผมเนี่ย อันนี้แม่พัดจ้ะครับผม ทีมฟอร์เสิร์ฟกำลังจะไปรำถวายนะครับ ทางไหนวะ เอาไปทางนี้ไหมไปที่นู่นไปทางนี้ ทางนี้ได้อยู่
มันมาเขาเดียวเงินน้ำอุ่นเพื่อนกัน
ทางไหนด้วยครับขอทางไหนด้วยครับ ขอทางเลยนะครับ ขอทางไหนด้วยครับ นี่พี่น้องมาแล้วครับผม นำโดยพี่ออสบุญชลินนะครับผมมาล่ำถวายพี่น้องครับมื้อนี้อันนี้น้องต้นไผ่นฤบดินทร์นะครับผมกำลังจะเป็นค่าศิลปินค่ายโซเจงโปรโมชั่นเร็วๆนี้นะครับ นี่พี่น้องมาแล้วครับผม มาแล้วนี่ แม่พัดนะครับผม ทีมฟอนเสิร์ฟเฮา สวัสดีพี่น้องครับผมทีมฟอนเสือบ้าฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้มาล่ำถวายมือนะครับผมอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อนะครับผมพี่น้องนี่ นะครับผม เอออ่านี่ก็มาพี่น้องเอา นางเอกผู้นี่คือว่าแต่งน้ำมูนี่ แต่งแล้วบ่โอเค นี่พี่น้อง อะไร <laughs> อะไรเหรอ <laughs> อะไรเหรอ นี่พี่น้อง ทีมฟ้อนเสิร์ฟเรานะครับผมเสมาล่ำถวายมือพี่น้อง อยู่หน้าศาลเจ้าพ่อนะครับผมนำทีมโดยแม่พัชราเพชรลำนะครับผมพี่ออสบุญชลินนะครับพี่น้องคือนี่นะครับผมนำทีมลูกหลานเฮาทีมฟ้อนเสิร์ฟนะครับผมมารวม นะครับผมล่ำถวายมือพี่น้องเนี่ย น้องยูเลียตัวนี้น้องยูเลียสวัสดีครับผม จ้า ฮะ เออลองถวายน้ำแถวหนาเด้อนี่เด้อจองไว้แถวหนา จังหวะ ครับพี่น้องครับผมตอนนี้นะครับผมทีมฟอร์เสิร์ฟเฮาครับผมกำลังจะมารำถวายนะครับผมอยู่ที่บริเวณหน้าศาลเจ้าพ่อหนองกุ่งนะพี่น้องเด้อพระเอกออดรอๆจ้าอาอยู่ไหนครับอีหลาอยู่หลังหานเด้อครับผม อีหลาอยู่หลังหานเด้อ
พ่อบ้านถ่ายรูปกับลูกสาวนี้นี่
เอ <laughs> นี่พี่น้องหลายแห้งพี่น้องฟอร์เสิร์ฟเฮาหลายหลายพี่น้อง เนี่ย นี่ครับผม นี่ครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่พี่น้องที่ฟอร์เสิร์ฟมากครับผม มาจุดธูปนะครับผมขอบุญขอพรพี่น้องอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อนะครับผมปุ่นนะ บ่เหมือนซ้ำนี่ได้พี่น้องยกข้างหลังอีกครับผมปุ่นนะ เพียบเลยครับผมที่ฟอร์เสิร์ฟเฮา ปีนี้เยอะมากครับผม อลังการนะครับผมทุกๆแผนกฟอนเสิร์ฟกับอลังการแดนเซอร์กับโอ้ยสุดๆพี่น้องศิลปินนี่บ่ต้องพูดถึงพี่น้องไม่แต่ระดับคุณภาพเท่านั้นเลยนะครับผม ปีนี้จัดหนักจัดเต็มพี่น้อง นะครับผม อันแล้วค่ะเออมันยังเนาะอันแล้วบ่นี่อันแล้วค่ะพะนะมันยังล่ะพี่น้องอันแล้วพะนะบ่าวเบิร์บ่ได้อ่านเมนพี่น้องเลยว่าหันนะครับผมค่าแต่ อันสวดน้ำเพิ่นพี่น้อง อันแล้วค่ะพะนะมันยังล่ะอันล่ะพี่น้อง มีอันนี่เอา มาอ่านไว้เถอะบัดเนี่ย อันแล้วค่ะเออบัดนี้ ชิบหายแล้ว ได้นมูบ่เนาะบ่าวเบิร์ดเนาะบัดนี้คือไหนจังว่าอันแล้วค่ะพะนะ
โอ้ยมาเสียงมวนแต่นอก
ขอบคุณดาวจากแม่